สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ ก็ขออนุญาตครับถ่ายคลิปต้นไม้ ก็บ่ได้ไปไสดอกครับช่วงนี้ ก็พามาเบิ่งต้นไม้ที่เคยปลูกไว้นะครับ สามสี่ ปีก่อนนะครับที่ ปลูกไว้อ่าที่ที่นี่เป็นที่ปราสาทครับเป็นปราสาทเก่า เคยมาพัฒนากับ พระคุณเจ้ากับชาวบ้านนะครับแล้วก็มาปลูกต้นไม้ไว้ ครับผมตอนนั้นผมก็ เป็น พระคุณเจ้าอยู่ครับพอดีได้ศึกขาลาเพศออกมานะครับเนาะ ก็ได้ได้มาเบิ่งต้นไม้ ที่เคยปลูกไว้นะครับ ก็มีหลายพันธุ์ครับมีหลายพันธุ์ มีตะเคียนยางนามันปลาเนาะครับก็ โอ้หลายครับ ต้น อันนี้ก็ ต้นประดู่ครับประดู่ทางอบตเพิ่นเอามาปลูกนี่ก็เริ่ม เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่ ก็เลยพามา มาเลาะมาเบิ่งนะครับ มาถ่ายคลิปไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นอนุสรณ์ให้กับชาวบ้านให้กับเจ้าของนะครับว่า ส่วนหนึ่งเวลาหนึ่งนะครับเคยมาพัฒนาเคยมา ปลูกป่ารวมกันนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ทันได้ไปไสดอกครับ ก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ทงไร่ทงหน้าเนี่ยแหละครับ นี่ครับต้นประดู่ ต้นประดู่นี่ปลูกได้สองปีครับ สองปีมันเอาพันธุ์ใหญ่มาปลูก ของอบตเลยครับมาปลูกห้าสิบต้นก็เกิดมาสักต้นครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งต้นใหม่ที่ที่ปลูกไว้ ต้นตะเคียนครับ นี่ครับต้นตะเคียน ต้นตะเคียนนี่ก็ปลูก ได้ประมาณสามปีกว่า สามปีปีนี้ปีที่สี่นะครับ ปีที่สี่ก็ต้นใหญ่อยู่ครับต้นใหญ่แห้งนี่ครับ ต้น สูง ห้าเมตรสูงประมาณห้าเมตรนะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นตะเคียนครับผมตะเคียนหลาย ตะเคียนก็ประมาณ สามร้อยต้น สามร้อยต้นนะครับก็มี มีใต้แน่ครับแต่บ่หลายครับมันหาหกต้น นะครับ นี่ต้นนี้งามครับต้นตะเคียน ก็มี มีมดมีสัตว์มีนก เขามาอยู่อาศัยนะครับตอนนั้นก็สภาพป่าช้ามันก็รกร้างแห้งนะครับเป็นมีแต่วัชพืช นะครับ ต้นต้นนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดมัน มันหงำมันยังไงผมก็บ่ฮู้กัน นะครับต้นนี้ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ต้นนี้ ต้นตะเคียน นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ทางนี้เป็นพะยุงนะครับ พะยุงแต่พะยุงนี่ใหญ่เร็วครับพะยุง นี่ครับ พะยุงปลูกพร้อมกันครับสามปีแต่ใหญ่เร็วแห้ง ครับ พะยูงนี่ก็ปลูกเพิ่นให้มาอ่าต้นไม้นี่ได้มาจากกรมป่าไม้นะครับกรมป่าไม้ พะยูงนี่เขาให้มาหาสิบต้นนะครับ ให้บ่หลายนะครับ แต่ว่าปลูกง่าย ปลูกง่ายแล้วก็ ใหญ่เร็วนะครับ สู่กับสภาพอากาศได้ดี นี่ครับ อันนี้ก็พา ทุกคนนะครับมามาเลาะเบิงครับต้นไม้ คลิปนี้ก็ ถ่ายไว้นะครับ ก็จะเพิ่มเบื่อเพิ่มรำคาญนะครับเนาะ นี่คือต้นพะยูงนะครับพะยูง ส่วน นะครับพะยูง ก็หลายครับพะยูง หลายแล้วก็ใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วบางต้นก็ ก็แค่ แต่ต้นนี้ใหญ่งามครับ ใหญ่งามเขากระปลูกก็หลายได้พะยูงนี่นี่ พะยูง นี่ก็ งาไม้หัก งาไม้มันต้นไม้มันตายนะครับ มันก็หล่นลงมาหักลงมาทับต้นไม้โอ้ครับ ก็บ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวมันก็ฟื้น ต้นไม้หัก หักลงมาทับโอ้ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พะยูงครับผมพะยูงพะยูงก็ปลูกไป ห้าสิบ ต้นนะครับ มา ท่านี้ก็เป็นพวก มันปลา นี่ครับมันปลา มันปลาปีนี้สี่ปีนี่บางต้นนี่ออกดอกกันได้ครับ เริ่มออกดอก ครับผมก็มีมีหมดมีอย่างมาเริ่มมาอยู่นะครับปีนี้ หลาย ต้นใหญ่ มันปลาสี่ปีนี่ออกดอกแต่ว่าดอกนี่บ่ค่อย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ ก็ปีหน้าก็น่าที่จะ ดอกสมบูรณ์ดอกงามแต่ว่ามันปลานี่ดอกดอกหอมนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น อ่าต้นงิ้วผา ต้นงิ้วผานะครับน้ำมันนี่ ปีนเหรียญบ่ได้นะครับมีน้ำไหล แหลม แหลมคมน้ำครับ ต้นไม้ต้นไม้โบราณนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นต้น ต้นไทร นะครับต้นไทรนี่ก็ใหญ่เร็วครับ ผมตัดมาเนี่ยเป็นซ้ำ เอามาซ้ำงางาซ้ำนี่นะครับ ซ้ำแขนประมาณซ้ำแขนเนี่ยตัดประมาณประมาณ แขนหนึ่ง แขนหนึ่งแล้วมาฝังเลยเลยครับมาฝังเชียง เชียงเอวนี่แหละครับ ฝัง แต่ว่าโอ้ขึ้นเร็วขึ้นเร็วแห้ง นะครับต้นต้นไทร นะครับ นี่ครับ ต้นไทรปลูกผสมกันไปครับต้นไทร สถานที่แห่งนี้เป็นปราสาทนะครับเป็นปราสาทเก่า เป็นปราสาทเก่าก็แต่ก่อนเพิ่นก็ มันก็รกร้างเนาะครับมันบ่มีคนกล้าเข้าปานใดนะครับตอนนั้นผมก็ ก็เป็นพระอยู่นะครับก็ได้เข้ามา ซอยอาส่วนพระนี่แหละครับเข้ามาพัฒนาซอยกัน แล้วก็ได้ไปขอต้นไม้เพิ่นมาปลูกนะครับ ขอต้นไม้มาปลูกก็ปลูกได้ มาปีนี้ก็เริ่มงามครับ อืม ก็สถานที่บางนี้ก็ เป็นลานบุญนะครับ จัด จัดปริวาสน้ำครับผมจัดปริวาสได้ปีหนึ่งครับปีหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ปีมือหนึ่งปีก่อนนะก็จัดอยู่ครับจัดภายในนะครับ ต้นไม้ก็ต่อไปอนาคตก็คงจะเป็นที่ อยู่อาศัยของ ผู้คนของ นกหนูนะครับของสัตว์นะครับ นี่ครับ มันปลา เดี๋ยวมีมีตายอยู่ครับตัวนี้ตาย มันปลามันน่าจะ ปีกายน้ำท่วม ครับผมน้ำท่วมแล้วก็ ตายแต่บ่ได้เอางาลง ครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับก็มีบางส่วนที่มันตายนะครับ ครับส่วนนี้ส่วนนี้มันปลาหลายนะครับ นี่ครับ มันปลา แล้วก็อันนี้ต้นนี้ก็ต้นยูผา ต้นยูผาแต่ต้นใหญ่ ต้นไม้เก่าเพิ่น ต้นไม้เก่าก็มีบ่กี่ชนิด นะครับบ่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 หลายชนิดเพราะว่ามันก็ ตัดแน่นะครับมีคนมาตัดมาอย่างแน่ครับผมบ่ค่อยมีคนมาดูแล นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้น ไข่เน่าเออนะครับต้นไข่เน่าต้นไข่เน่ามันนี่เอาพันธุ์มาจากอุบลครับ จากอุบลมาปลูกนะครับกำลังงามครับกำลังขึ้นกำลังงาม นะครับ ส่วนนี้ก็มันปลานะครับมันปลาหลาย นะครับ ก็จะได้ก็ขออนุญาตนะครับอัปเดต ต้นไม้ให้ ทุกคนได้เบิ่งนะครับ ผมตะเคียน ต้นตะเคียนต้นนี้บ่ขึ้นนี่ครับปลูกพร้อมกันครับ ปลูกพร้อมกันแต่บ่ขึ้นครับผม บ่ขึ้น ต้นไทรนะครับ ต้นไทร ต่อไปก็อนาคตก็สิเป็นโฮมอย่างดีนะครับต้นไทร ตอนแรกปลูกนะครับก็ คิดว่ามันห่างนะครับเพราะต้นไม้ที่ได้มามันต้นบ่ใหญ่ต้นน้อยประมาณ คืบหนึ่งอ่ะ คืบกว่าๆนะครับได้มา มาปลูก ปลูกเพราะมันใหญ่ขึ้นที่นี่มัน มันทีมันกลายว่ามันทีเลยครับ กลับกลายว่ามันทีที่นี่ก็เออว่าที่ถอนที่เอาออกกะขุดออกกะ ก็เสียดายเลยครับ ก็เลยต้อง ขุดออกหญ้าไปปลูกหม่องใหม่นะครับเพื่อให้มันต้น ต้นใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าก็ บ่มีกำลังเลยครับ บ่มีกำลังกับที่นี่ก็เสียดายนะครับก็เลยปล่อยไว้ให้มันขึ้นเป็นจังซี่เลยครับ นี่ครับต้นไม้ เดี๋ยวมาจากกบป่าไม้นะครับ เดี๋ยวมาจากกบป่าไม้ ส่วน อ่า ก็มี นี่ตัวนี้บ่ค่อยขึ้นครับ ต้น อาจจะเป็นต้นพิกุลนะครับพิกุลนี่ก็เริ่มขึ้นแต่ว่าหงำครับ หงำต้นใหม่เพราะว่าปลูกหลายคนกะ มันบ่ถึกแดดนะครับปลูกหลายคน บางแน่กะ โดนแสงมันต้นนี้บ่โดนแสงนะครับก็เลยบ่บ่ขึ้น โอ้ไผมาปลูกอูไปแถวนี้เนาะนี่ ครับผมอันนี้ต้องแกะออกครับอู เสือกต้นพวกนี้ต้องแกะออกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาแกะออกอยู่ครับเดี๋ยวมันหัดต้นไม้นะครับเนาะ หัดต้นไม้ ตัวนี้ก็ต้น ขยุงครับ น่าจะน่าจะล่มเอียงเพิ่นเอาไม้มาค้ำไว้ นะครับ ส่วนนี้ ครับต้นดุมงัวเครือดุมงัว เครือดุมงัวเนี่ยก็ ก็หลายนะครับแต่บางส่วนก็เอาออกนะครับ บางส่วนเอาออก นะครับเดี๋ยวจะพายางไปตั้งหุ่นนะครับ ไปเบิ่งต้น ยางนานะครับยางนา นะครับต้นนี้มาปลูกใหม่ ต้น หางนกยูงนะครับปลูกใหม่ปลูกไว้นะครับเอามาแซมไว้ นะครับ แซม ทางนี้ก็จะเป็น ปลูกรวมๆนะครับ ทางนี้ต้น ตะเคียนครับผมต้นโพนี่ก็ใหญ่เร็ว ต้นโพนี่เพิ่นก็ให้มาต้นน้อยๆนะครับมาปลูกนี่ครับ พอปลูกอยู่ครับ ต่อไปก็สิได้เป็นเสาคมหมอกอย่างดีเลยนะครับ ผม ก็ปลูกไปหลายครับ ตะตะเคียนนี่หลายครับตะเคียน หลายแห่งตะเคียนนี่ครับมันก็สีงามกันนั่นสิแหละครับ แต่ว่าก็คงสิ เดี๋ยวมันก็คงสิขึ้นเองนะครับเนาะ คงสิขึ้นเอง นี่ครับ อันนี้ก็ต้นประดู ประดูเก่าด้วยครับ อันนี้ต้นไม้ต้นน่าจะเป็นเฟื่อนหางกระรอกนะครับ อันนี้เอามาเอามาปลูกไว้ครับเอามาแปะกำลังขึ้นนี่ครับ กำลังออกออก ออกนอนะครับกำลังออกนอต่อไปกับของสีงามนะครับเอามาหลายครับมาปลูกหลาย เดี๋ยวยางมันทวีครับ ก็ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้ต้น อีหยังนมจำบ่ได้นม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบ่ทันออกเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นออกได้สิบอกนะครับเนาะนี่ครับต้นยางนา ยางนา ยางนาต้นยางนาเนี่ยก็ใหญ่ใหญ่เร็วนะครับ ยางนาต่อไปนี่ก็สิมีเห็ดด้วยครับเห็ด เห็ดแต่ก็มี มีแน่ละครับเห็ดเดิมมีแน่ละ ครับผมก็พอได้ มาเก็บมาหยังอยู่ด้วยครับ มาเก็บมา ไปแกงไปหยังได้อยู่ครับ ยุ่งกับหลายเคลื่อนครับ ยางนาครับ ยางนา อันนี้ ตะเคียนตะเคียน นะครับ ตะเคียนต้นมะข่ามะข่าแต้ มะข่าแต้นี่ก็เริ่ม เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับมะข่าแต้นะครับ เริ่มขึ้นของมันดีครับอยากได้มาปลูกแต่ว่ามันก็งำๆในจังน้อยดอกเพราะมัน ต้นไม้มันงำกันนะครับเนาะ มันปลูกกับปลูกหลายคนแต่ก็บ่เป็นหยังดอกคอยแต่เพิ่นขึ้น นะครับใส่เวลาในจักหน่อยนะครับ เกิดว่าต้นใดมันมันบ่ขึ้นกะสิ ใหญ่ นะครับใหญ่ที่ นี่ครับ ต้น ยางนา อัปเดตนะครับให้ ทุกคนได้เบิ่งนะครับ ว่า ต้นไม้ นะครับที่มาปลูกไว้ใน สถานที่แห่งนี้นะครับเป็น ปราสาทเก่านะครับปลูก ก็มีผมมี พระคุณเจ้ามีชาวบ้านนะครับที่มา ทั้งส่วน ผู้นำชุมชนนะครับ หน่วยงานอบตเพิ่นก็หามาปลูก ครับมาดู มาปลูกมาซอยรวมด้วยซอยกันนะครับซอยกันจะได้เป็นป่าขึ้นนะครับ เป็นป่าขึ้นต่อไปก็จะได้จัด งานนะครับเป็นที่พักผ่อน ของ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ต่อไปนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับก็มาอัปเดตนะครับ ต้นไม้ที่เคยปลูกไว้นะครับ ว่า ครั้งหนึ่งนะครับเคยมาปลูกภูมิใจด้วยครับปลูกต้นไม้ ครับผมคิดเห็นอย่างไรก็มีความสุขนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญหน้าที่การงานนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่อง น้อยๆช่องนี้น้ำเด้อครับเด้อ ก็ขอ สวัสดีครับ